แต่นี้เราจะมาเล่นเกม
แต่คลิปนี้
Roblox กัน
ตั้งแต่คลิปนี้ ใช่ไหมทุกคนตั้งแต่คลิปนี้อะ คลิปนี้ก็คือว่าเราอ่ะได้สอนเล่นบทที่สามแล้ววันนี้เราจะเล่นบทที่สองให้ดูแล้วก็บทที่สามเหมือนเดิม เพราะว่าตอนนั้นเราพูดดังไปหน่อยนะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ทุกคน เข้า Roblox กัน ของบางคนอาจจะอยู่ในด้านนอกนะของเราจะอยู่ในด้านใน แอปอย่างนี้เลยเกม Roblox อะทุกคน แต่ว่าแต่ว่าฮาโลวีนมันหมดแล้วแหละแต่ว่าแต่ว่า Dead Tree Paint มันก็แบบ เออ Dead Tree Paint ก็แบบ ยังอยู่ทุกคน ทุกคนสามารถกดตรงนี้ได้ สามารถกดตรงนี้ได้ แป๊บนึง สามารถกดตรงนี้ได้ไปไปไปคุยดาน่าทุกคน ที่จริงไม่ต้องเข้าประตูบ่อยหรอกนะ เดี๋ยวไปเราเดี๋ยวเราไปเจอกัน ในแมป Red Dream Place โอเคทุกคน เดี๋ยว ทำไมมันมีแต่คนอ่อนๆทั้งนั้นนะบทที่หนึ่งอะ บทที่หนึ่งมีแต่คนอ่อนๆ โอเคทุกคน เฮ้ ทุกคน เบาเสียงเพลงก่อน ไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวถ้าถ้าเจอผี ถ้าเจอผีก็ตกใจอ่ะมันจะเกิดยังไงอะทุกคน ว้าว ตกใจ เขาห้องนะจ้า หัวใจวาย บทที่สองหัวใจแทบวาย โอ้ย เออ มันไปก็ได้ จังหวะนี้แหละ ชัวชัว กลัว แมปเจทูอิมเพสโคตรน่ากลัว ทำไมตัวละครนี้มันเดินช้าจัง กราฟิกมันเป็นยังไงบ้าง อุ้ย ทุกคนก็คือว่าต้องให้ไปที่โรงอาหารที่มีประตูสองอัน หาห้องประตูสองอันแบบนี้ พอเสร็จแล้วมันก็จะ พอเสร็จแล้วมันก็จะโผล่ โอ้ย น่ากลัว เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราวงให้ดู เนี่ย อันเนี้ยก็คือเป็นห้อง เป็นห้อง เฟ เกรีย ทุกคนน่าจะอ่าน ทุกคนน่าจะอ่านออกแหละ อุ้ยอุ้ย หัวใจ หัวใจเต้นตึกตึก <gasps> ไม่รอดแน่ ว้าว อยู่ใกล้ก็ไม่ได้เหรอ เอา พออยู่ใกล้ก็ผีก็ไม่ตามมาว่ะทุกคน
สบายใจ
เออเพื่อ เพื่อ เอ้ยด่านที่สองน่ากลัว ด่านที่สองโคตรน่ากลัว ทุกคนรู้จักมีคู่ไหม <laughs> ตอนนี้หัวใจฉันเต้นตึกๆเลย เออมีใครไปชั้นสองไหมเนี่ย เขาว่าต้องไปข้างขวา ว้าว หัวใจวาย ทุกคน chapter นี้มันน่ากลัว ขนาดไม่ได้เหยียบเศษกระจกอะไรเลย เดี๋ยวรอให้ผีมันมาก่อน เพราะว่าขี้เกียจ อี ผีมันไปอยู่ฝั่งนั้นก็ เดินหน้าได้เลย เย่ อากูอูกู โอเคทุกคน ครบถึงหกชิ้นแล้ว ว้าว
ทีหลังแม่ได้โทรให้แกกลับมา ห้าร้อย แล้ววันนั้นเออวันนั้นก็ไม่เอา เงิน เห็นว่า ตังหายก็แกหาว่าพวกนี้ แกล้งแก ก็แกล้งแล้วแกให้ไปมาเอาได้ไง แล้วกบมันไปเจอช่วยหาแกก็ แกก็หาพักก็ไม่เจอแล้วกบไปเจอทีหลัง กบเอามาให้
โอเคทุกคน ฉากวิ่งแล้ว
แม่แต่ว่าพี่ตุ้ยว่าแก แกกินข้าวแล้วเพราะว่าแกบอกพี่ว่าแกป่วย แกบอกแก
ผี สมน้ำหน้าผี เกลียดโรงพยาบาลนี้ ฉันเกลียดโรงพยาบาลบ้าฉันเกลียดโรงพยาบาลบ้า เฮ้ย เฮ้ยทุกคนฉาก ฉากผีลังเตียงกา เออ ฉากผีตีลังกาทุกคน โคตรน่าขำ โคตรน่าขำ
ให้แม่ก็เรื่องเรื่อง
You! Yes, you! Come here!
อันนี้คือบทของเซเร นาทุกคน
Sorry for shouting. I just don't know what to do when time is running out. Let me just start from the top.
ทุกคน รู้จัก เซเรนาไหม
My name is Sarah, and I'm a newly hired clothing designer here. I need your help.
เซเร นาคือช่างเสื้อผ้า
It's Lana. Tonight's the full blood moon. We're running out of time.
บางทีหมอจะ คำนวณหมอหมด
Soon her soul will be completely gone.
อันนี้น่าจะ เป็นสตูดิโอเก่า
I have to run. I couldn't help the real Lana.
หรอ มีคำ ว่า
Lena knows who I am, and she's working for him.
แต่แก
มีคำว่า
Can't see me.
เลน่าด้วยทุกคน
Oh.
มีคำว่าเลน่าโอ
She's trapped in the catacombs.
เมื่อกี้เห็นเงา เมื่อกี้เห็นเฮ
Set up portal behind me.
รี่ด้วยทุก คน
That's how the doppelgangers appear.
เฮรี่ อ่ะ
I can't come with you because of Lena, but I believe in you. Save Lana and stop Lena!
เซเรนา วิธีการไปนะทุกคน ก็คือให้ตามเส้นสีแดงๆที่อยู่บนรอยพื้น อุ้ยไม่ใช่ เนี่ยทุกคน เส้นสีแดงๆแต่อาจจะมองไม่ชัดหน่อยนะแป๊บ
ลงไปเลย
มันอาจจะมองไม่ชัดอยู่นะเนี่ยเส้นสีแดงอ่ะ
ถุงเท้าก็ลายกางเกงก็ลาย
แล้วก็แสงวิบวับ
เนี่ยดูเนี่ย
นี่ไงทุกคนเส้นสีแดงอ่ะเห็นไหม
นี่อะไร
บอดี้สแลม
เนี่ยนะ
ใช่
แต่เขาจ้าง
จ้างบริษัท
ต้องไปจุดที่มีเทียนแล้วก็แสงวิบวับวิบวับ
เวลาเข้ามาแล้วมอเต้นมีไหม
อยากดิ
มีไหม
มี
เนี่ยทุกคน
อ๋อเขามาเขามาทุกปีเหรอ
เจอไฟแล้ว
มาทุกปีเลยเหรอ
มาทุกปี
มอเต้นอะไรนะ
เขามาทุกปีแล้วเขาเป็นเจ้าประจำ
แต่อาจจะมองไม่ชัดดอกทุกคนนะโอ๊ย
ก็ยืนอ่ะ
ขวานสับ ขวานสับ ทุกคน
ขายแม่ง
ขวานสับ
นี่เขาขายบัตรสองสามร้อยครั้ง
ขวานสับ
รอบรอบฝั่งนู้นสาม
แล้วทำไมไม่ไปซื้อ ที่
ไม่ทันเว็บล่มปั๊มมันไม่ได้ปั๊มปกติปั๊มไม่ได้เลยยี่สิบวันแต่ตอนนี้ซื้อที่โน่นเว็บมันล่ม คือมันต้องไปซื้อที่เซเว่น ต้องไปกดบัตรที่เซเว่น ไปกดบัตรทีนี้เว็บมันล่มแล้วพนักงานมันมันเขาเรียกว่าอะไรมันมันไม่เป็นงาน เขาไม่สนใจ
ตรงที่เขียนสีแดงอ่ะมันจะนำทางเราตลอด มันจะมันจะเป็นมันจะเป็นแบบเขาเขาจะทำให้ถึงที่จุดหมายของลาน่าเลยทุกคน
เมลิก้าไปโคตร คุ้มมาก
ทุกคนคิดดีๆ เส้นสีเส้นสีแดงในพื้นน่ะทุกคน
ก็มันดีนะ
ดูดีๆ
บินน้อยแต่ที่นู่น
โอ้ย
มันสนุกแล้วมันบรรยากาศมันดีอากาศดีหนาวมากนะแม่หนาวบ้านตาหนาวตาโรงแรม
มัวแต่มึนอยู่นั่นแหละฉันเนี่ย อะไรเนี่ย
หนาวหนาวกว่าบ้านตาอีกนะว่า
เฮ้ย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 
ปีนั้นที่ว่าไม่กล้าถ่ายนะที่ว่า
กับดักผีพยาบาล
อะไรผู้หญิงที่ว่าร้องเพลงเพราะๆร้องตอนไม่
ที่พอกัน
เออ
จูรี่
ไม่ค่อยหนาว เราร้อน
พยาบาลจู จุนี่กลายเป็นจู รี
อ๋อแต่ก็น่าจะมาเล่นนะเขาบอก
่ พยาบาลจูรี่กลายเป็นจู
ไม่ได้
รี่
ทอดพอดี
มีทั้งลาหน้าตัวปลอมแล้วก็ลาหน้าคนนี่ไงแหละ
ไม่รู้จักเขาพี่ต้องว่าผู้หญิงคนนี้ต้องสวยมากเลยนะ พอดูตัวจริงก็ไม่ค่อยสวยหรอกแต่ว่า
พวกเราไปฟังของจริง
แต่ว่าเขาร้องเพลงเพราะไง
ลองไปฟังสด
ไอรีน่ามันคือตัวร้าย
ไมค์เขาดีนะแต่เขาก็เสียงดี
โดด
แต่เขามีแผนมีแผนเอเลย
เดี๋ยว
ทางเลย
โอ้
นี่มัน
โอเคทุกคน โอ้ โอเค หนี หนีให้รอดจากสัตว์ประหลาด
จริงว่าแล้วว่าว่า
เออ
แบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนถึงแล้ว ทุกคนนะจำได้ถึงแล้ว
มันก็บอกว่าพูดหยาบ
เฮรี่ที่เขา
Oh my god, finally, another human face.
คนเนี้ยเขาชื่อว่าเฮ
Wait, you're not one of
รี่
them, are you?
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
จะบอกให้
Oh, what a relief. My name's Haley, and I'm, uh, I mean, I was a paranormal podcaster. One of my subscribers gave me a tip about ancient catacombs that were hidden under a nail salon, of all places.
อ่านได้ แค่หนึ่ง วัน อ่านได้แค่วัน
So, of course, I had to investigate.
อย่าเปิด
เฮ้อ
Wait, you have no idea what you're about to get yourself into.
ลาน่าตัวปลอม
I should know, since I died here.
ลีน่า
<laughs> My soul has been trapped here ever since. Lena and that doppelganger are inside, and they're waiting for you.
เดี๋ยวพ่อจะผัดกะเพราไม่เผ็ดตอนเช้าได้ไหม ผัดแบบแห้งๆนะ
นั่นไงทุกคน ลาน่าตัวปลอม กระบอก
Good luck, and uh, don't die like me, please.
เสียงของเฮรี่มันแหลมมากค่ะว่า กระบอก
So, we meet again.
Wait again.
Oh, don't look so confused. I know you know I'm not the real Lana,
I don't know. I just respect อะไร
and I don't care.
ได้นะ
Lana, or whatever you are, shut
หุบปากซะ
up! I'm sure you know who I am.
ที่ร้าน
But you don't know.
ลาน่า เฮ้อมันมี เสียงเงาเงาด้วยทุก
My name is Lena,
คน
and we've been watching you for a very
ลา น่าหุบปากซะ
long time. I'd be lying if I said I wasn't impressed with how much you've managed to figure out.
ก็อยากรีแล้วก็มันบอกก็ตูดใหญ่ก็เสียมาก
เออทุกคน
จริง
แล้วสาวไม่ชอบอ่ะคนตูดใหญ่
ลีน่า
กินเยอะ
ลาน่า
กินเยอะ
ไอดอนอากาเมนอน อากาเมนอน
มัวแต่
วันนี้ไปเตะบอล
ยก
อากาเมนอน
กินเยอะอืม
อากาเมนอนอากาเมนอน
อ้วนด้วย แต่ตูดแต่ว่า
Don't you
ข้างบนไม่ใหญ่
dare!
แต่ตูด ใหญ่
He is most pleased with me!
พอแกโมโหแกก็
He needs Lana's soul to sacrifice her doppelgangers, or else
มัน มันเดินไม่ได้
พอแกโมโห
everything he has built will be destroyed.
แกก็พูดเร็วอีนะ ลา ไอไอรีน่า
He is not like us, not a mere mortal. He is a god, and I worship him.
หนักมากอะ
And so should you, if you wish to live.
ก็ว่ากำลังพอดี
กำลังพอดีแต่ต้องวิ่งให้มัน
แต่ต้องลีนให้มันเป็นกล้ามเนื้อแทนที่จะเป็นตูด
เออใช่มันจะกระชับไปเองแหละ
ไม่อยากตูดใหญ่เพราะต้องตูดใหญ่เลยปะต้องเกิดมาตูดใหญ่มันโคตรพ่อเลย ตูดก็ใหญ่โอ้โหตูดก็ลายตูดก็ดำ
Very well.
เฮ้ย
เกิดมาลูก
What comes next is your fault.
เฮ้ยเฮ้ย
Agamemnon, I purge from your glorious power.
เฮ้ยลีน่า
Master, please transform me so I can obliterate this puny imbecile once and for all!
ลีน่า What war? โอเคทุกคน Don't try to do that the way the sun is run away, run right, and the way, one, two, one, two, one, one day, one, two, one, two, one, ready, steady,
If only he sacrificed a few souls
เสียงหัวเราะของลีน่า เฮ้ยทุกคน เจอร้านบอสแล้วทุกคน ร้านบอส
Let the battle begin!
เฮ้ยทุกคนเห็นร้านบอสไหม ลีน่านี่แหละ คือร้านบอส เราต้องสู้กับลาน่าตัวปลอม รู้จัก ลาน่าตัวปลอมไหมทุกคน โอเค ฆ่าฆ่า สับ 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 เยี่ยว แตก โอเคทุกคน เอ้ยต่อ เฮ้ย ไอรีน่าทำท่าด้วย ต่อไปก็เป็นหนามแหลม เฮ้ยเฮ้ย โอเค วู้ หยุดโอ้ เกือบ เกือบ ยีดรัน ทำยังไงต่อ โอ้ โอเค โอเคทุกคน โอเค ลีน่าจอกพลัง เฮ้ย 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 เฮ้ยว้าวค่ะ สับ สับ สับปะรด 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 ลีน่าสับปะรด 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 เฮ้ย เฮ้ย มันกลับไปได้ไงอะ ลาน่ายืน
No! Please! Agamemnon, forgive my weakness! I I promise I can be useful! You need me! I need you! Please!
ลีน่าตาย ลีน่า จัง
You did it. Am I finally free? For the first time in years, I feel whole again.
ทุกคน ลาลาน่า กลับมา
I can't even begin to thank you enough for saving me.
เป็นช่างทำเล็บเหมือนเดิม
Free mani pedis on me. But after I take a vacation, because I definitely need one.
ลาน่าก็กลับมาเป็นช่างทำเล็บ ลาน่ากลับมาทำเล็บแล้วทุกคน
ไปนอนให้ต้นน้ำนอนกันดีกว่าครับ
เดี๋ยวก่อนหนูถ่ายคลิปยังไม่เสร็จ
ใครผิดบอกนะจะได้นอนได้
เฮ้ย เฮ้ย นอน เฮ้ย อากาเมนอน เคยเล่นแล้ว เคยเล่นแล้ว อากาเมนอนไงทุกคน จำได้ไหม อากาเมนอน
What? You didn't think this was the end of our little story, did you?
เสียงเหมือนกีตาร์
No, no.
อากาเมนอนเสียงเหมือน
It's not over until I say it's over.
กีตาร์ที่ดีดไปแล้ว อะ อากาเมนอนอะเหมือนเสียง กีตาร์
Not even the almighty gods of Olympus can stop what is to come.
อากาเม นอนเสียงเหมือนกีตาร์มาก ทุก คน
My dear Lana, we shall meet each other soon enough.
อากาเมนอน
With love,
อากาเมนอน
Agamemnon.
แอล ที พี จี แอล ที พี จี ง่ายมาจากเลย เสียงอะไรเสียง ยู เอส บี หรอ เสียงเสียบ ยู เอส บี หรอ เสียงเสียบ ยู เอส บี หรอทุกคน อะไรมันแน่นนะสายหูฟัง สายหูฟังมันแน่นแน่เลยมันแถมไมค์มาด้วยอ่ะ อุ๊ย โอเคทุกคน ก็คือว่าลาน่า กลับมาทำแรกกลับมาทำเล็บแล้วช่วงแรกที่เราช่วยลาน่าเสร็จอะเราก็จะทำเล็บได้แต่ช่วงต่อไปมันไม่สามารถทำเล็บได้แล้วนะมันต้องไปไขลาน่าอีกครั้งก็เลย ก็เลยอันนั้น แล้วของที่เฉลยไปเมื่อตอนคลิปที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็สามารถไปดูได้ นี่ไงทุกคน นี่ไงทุกคน ของชิ้นที่ หนึ่ง เสร็จแล้วแค่นี้บ๊ายบายจบ